ครับ สวัสดีครับ ในช่องของดีเจ.คัมแลนด์ <laughs> วันนี้จะปามาแอ่วตี้มาจูตี้ มาจูตี้นี่อยู่ตี้ไหนตังใดนะครับเนาะ อยู่ตี้ชุมชนนะ บ่ใจ้ชุมชนนะครับเนาะ ตี้บ้านขัวแคร่หมู่ 1 นะครับ ตำบลบ้านดู่นะครับเนาะ เป๋นสถานที่ท่องเที่ยวแหมนึ่งตี้นะครับ ตี้อันตังแม่หลวงนะครับ เปิ้นได้จัดขึ้นมานะครับ ตังแม่หลวง ฮู้จักกั๋นว่าเป๋นแม่หลวงแก้วเอ้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปรอบๆ กั๋นนะครับ จูตี้ จูตี้นี่อยู่หน้าเยื้องๆ อันเชียงรายเมืองศิลปะนะครับ หรือว่าขัวศิลปะนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะอยู่เส้นทางประมาณหน้าวัดขัวแคร่นะครับ หน้าวัดขัวแคร่นะครับเนาะ วัดขัวแคร่ แต่เส้นทางมา จากผ่านหน้าวัดขัวแคร่มาเส้นทางแยกถนนนะครับเนาะ ถนนเส้นท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับเนาะ สี่แยกนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวนั้นเป๋นสนามบินนะครับเนาะ เป๋นไป ถ้าเลี้ยวขวาไปสนามบินนะ แต่เส้นทางลัดลูกตังแม่สายมาก็อยู่เลยแมคโครมาหน้อยนะครับเนาะ เลยแมคโครมาอยู่ซ้ายมือนะครับนี่ เดี๋ยวมาชมแล้วกัน ถ้ามาจากแถวในเมืองนะครับเนาะ ถ้ามาจากแถวในเมืองก็มาเส้นหนึ่งเส้นนึ่งนะครับ คือว่าเส้นจากผ่านหน้าวัดขัวแคร่มา มาเส้นท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง เส้นไปตางอันบ้านดู่นะครับเนาะ ก็อยู่ทางขวามือครับ อยู่เยื้องๆ กับวัดขัวแคร่ หน้าขัวศิลปะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปแอ่วในสักกำก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะเปิดงานวันนี้นะครับเนาะ เพราะว่าทางท่านนายอำเภอเมืองเจียงฮายนะครับ เปิ้นจะมาเปิดงานนี้นะครับ ตอนนี้ไปแอ่วกั๋นก่อนนะครับ ไปแอ่วติดลำน้ำลำห้วยงามนะครับเนาะ แต่ผมได้ยินเสียงเพลงแล้วผมยังบ่เข้าไปเตื้อ <laughs> ดูบรรยากาศกั๋นก่อนนะครับ ชมบรรยากาศ ถ้าเป๋นหน้าหนาวนี่เหมาะนะครับ บรรยากาศเปิ้นทำไม้ไผ่เป๋นนั่งนะครับ ติดริมขัว ขัวน้ำนี่เป๋นขัวน้ำ เพราะว่าน้ำหนองปลาไข่ก็ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะครับเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดไปใดขอสุมาอภัยตวย เปิ้นทำหื้อทิวทัศน์สวยงามตี้สุดเลยครับ ตังแม่หลวงเป๋นนักพัฒนาคนนึ่งของอันหมู่ 1 นะครับ หมู่ 1 บ้านขัวแคร่นะครับเนี่ย ชมบรรยากาศนะครับ เปิ้นทำ เดี๋ยวจะปาไปแอ่วตังในเนาะ หน้างานนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าข้างริมน้ำก๋างสะพานนะครับเนาะ อันสะพานเป๋นสะพานไม้ไผ่นะครับเนาะ ชมทิวทัศน์น้ำ <laughs> น้ำ ตังเห็นตังลายนี่ก็เป๋นแมคโครนะครับ เนี่ย นี่แมคโครนะครับเนาะ อันนี้เป๋นสะพานจะเดินออกไปแอ่วชื่นชมนะครับเนาะ ชมบรรยากาศกั๋น กับในช่องดีเจ.คัมแลนด์นะครับ ชอบกดไลก์กดติดตามเข้ามานะครับเนาะ จะหื้อชมบรรยากาศกั๋นก่อนไปก่อน แม่หลวงเนี่ยเปิ้นสร้างมางามสวยงามตี้สุดนะครับเนาะ ได้ยินเสียงเพลง จะเป๋นขัวสะพาน เดินแอ่วกั๋น ชมทิวทัศน์ไปนะครับ เพื่อพอมันจะติดกับหินอ่อนเนี่ยนะครับเนาะ ชมบรรยากาศกั๋นไปรอบข้างกั๋นก่อน งานนี้คงจะเปิดประมาณ 5 โมงนี่นะ เปิ้นว่า ตังแม่หลวงว่านะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ตี้ 10 นะ วันเสาร์ตี้ 10 นะครับ ดีเจคำแลนด์ได้ผ่านมาตางเพก็ได้มาแอ่วผ่อ แอ่วชมบรรยากาศกั๋นก่อนนะครับ นี่เป๋นข้างบนนะครับ ข้างบนนี่ผมอยู่ตังลุ่มน้ำนะครับ ดูตังลุ่มน้ำนี่ผ่อนะครับ ข้างบนนี่ตะกี้ตังแม่หลวงว่าตังภาพวาดนี่ตังศิลปินตังขัวศิลปะนะครับ เปิ้นมาวาดภาพหื้อนะครับ ชมบรรยากาศเนาะ นี่เปิ้นจะมีก๋านจ่อมป๋าก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เป๋นบรรยากาศทิวทัศน์สวยงามมากนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะหื้อชมผ่อ ตี้หันข้างนี่จะเป๋นแมคโครนะครับเนาะ เป๋นแมคโคร แมคโครเจียงฮาย จะอยู่แถวๆ กับปีนังเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ เนี่ย บ่ได้ก้าโฆษณานะครับ แต่ว่าจะเอาประชาสัมพันธ์หื้อกับป้อแม่ปี้น้อง มาแอ่วสถานตี้แอ่วกั๋น นี่ผมเข้ามาตี้นี่ เดี๋ยวสักกำนี่ผมจะขึ้นไปบนปู้นนะครับ ปาขึ้นไปตังหน้าปู้นงานปู้นนะ อันนี้จากศิลปิน แต่ว่าขัวศิลปะนะครับ เปิ้นมาวาดภาพไว้นะครับเนาะ เปิ้นนั้นอยู่เยื้องๆ กั๋นนะครับ เปิ้นเลยมาวาดภาพหื้อ ครับ บรรยากาศมันจะดีหน้อยนะ แต่พอเปิ้นนั่งชมวิวทัศน์กั๋นนะครับ <laughs> ก็ได้มุมแหมตี้นึ่งนะครับ ได้ผ่อน้ำ เสียดายมีเบ็ดเนาะ จะจ่อมเบ็ดสักกำเหรอ โอ้ <laughs> ฮะ วันนี้วันพระเนาะ เออ แต่นะครับ ลืมไปวันนี้วันพระ <laughs> ครับ ชมบรรยากาศไปรอบๆ เนาะ มือร่วมใจ๋กั๋นนะครับ หลังจากกิ๋นข้าวเสร็จแล้วก็มาจ้วยกั๋นล้างถ้วยล้างจ๊อนนี่นะครับ เบิดในงานนี่เริ่มกี่โมงก็ 5 โมงแหละ 5 โมง ท่านนายอำเภอเนาะ นายอำเภอเมืองเจียงฮายเปิ้นมาเปิดงานนี่นะครับเนาะ อันนี้เก็บภาพเก็บตุ๊กตังแม่บ้านนะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับเนอะ <laughs> มาแอ่วตังหน้านะครับเนาะ เป๋นศูนย์โอท็อปบ้านขัวแคร่นะครับ หมู่ 1 นะครับเนาะ จะแอ่วไปแอ่วชมบริเวณงาน ตอนนี้ก็ยังบ่เปิดเลยนะครับเนาะ ถ้าพิธีเปิดแต๊ๆ เปิ้นประมาณ 5 โมงนะครับเนาะ 5 โมงแลงปู้นนะครับเนาะ
ครับเนาะ หมอกหอมปากหอมคอ บึดก็ว่ากั๋นใหม่นะครับ
ชมบรรยากาศไปก่อน
ตอนนี้ฟังเสียงเบาๆ ไปก่อนนะครับเนาะ
ลักมาแอ่วงานกั๋นก่อน
สายัณห์อยากจะลองเสียงดูนะครับ เพราะว่ามันเป๋นจะใดพ่อง ถ้าว่าเสียงโอเคแล้วก็บึดเฮาจะบ่ได้ขายหน้าเปิ้นเนาะ
<laughs>
ใผจะมาจ้วยร้องก็ได้นะครับ บึดต๋อนเย็นนะฮะ
นี่เสื้อผ้าเปิ้นก็มีมาขายด้วยนะครับนี่
โอเคเนาะ ต๋ามนี้นะครับ
โอ้ย ชุดงามๆ ตังนั้นนะครับเนาะ ชุดงามๆ นะครับเนาะ เปิ้นขายของตวย เปิดสินค้าตวย โอท็อปตวย มีหลายอย่างกั๋นนะครับ มาเป๋นศูนย์สินค้าโอท็อป โอ้ ชุดนี้งามนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะ ชมบรรยากาศไปรอบๆสกรรมกันนะครับเนาะเป็นศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับเนอะ เป็นศรัทธาพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่นะครับเพื่อนมาเอาของมาขายนะครับเนอะนักเนี่ย เป็นผักเป็นไม้ <laughs> นี่เป็นอะไรอย่างครับนี่อ๋อแมงทอดเนี่ยเนาะ เออนะครับผักข้าวตองเนาะโต๊ะผักข้าวตองก็มีนะครับ เดี๋ยวไปแอลชมบรรยากาศไปกว้างๆนะครับเนอะ แต่เวลาเปิดแต่นี่เปิดมีประมาณ5 โมงนะครับเนาะ5 โมงนะครับเนาะเดี๋ยวนั้นคงจะได้มาแอลทำแบบกำหนึ่งนะครับเนาะ ชมบรรยากาศรอบๆไปนะครับ <coughs> อันนี้เป็นมาจุตี้ ทางเลือกเยอะนะครับของกินเฟลอสุกกายสุขใจต้นไม้ลมเย็น <laughs> เดี๋ยวขอทายคุณประจักษ์กรรมนะครับเนอะ โอ้ได้สายยันมาแล้วครับวันนี้ได้เครื่องเสียงนะครับเนอะนี่เป็นนั่นพ่อหลวงก็เป็นหลวงตัวเองในตัวเดียวกันนะครับ <laughs> กลุ่มหัตถกรรมกลึงไม้นะครับเนาะกลึงไม้พอเป็นไม้กลึงนะครับเนาะ โอ้นี่เป็นทำสวยงามมากนะครับเขาไม่เอาได้นะครับเนื้อไม่เอาได้เลย นี่เป็นศูนย์โอท็อปนะครับเป็นศูนย์โอท็อปของบ้านขัวแคร่หมู่หนึ่งนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นกลุ่มนะครับเนอะกลุ่มหัตถกรรมกลึงไม้นะครับบ้านขัวแคร่หมู่หนึ่งตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับนะ เดี๋ยวแต่กันไม้เป็นงามนะครับนี่เพิ่นใจฝีมือกลึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพอที่ลงกลึงกัน ครับนะ โอ้ยงามงามตรงนั้นนะครับเนาะ ราคาก็ตามมิตรภาพนะครับตามไม้นะครับตามไม้ของเปิ้น นะครับ <laughs> อันนี้อันยังมาเจ้าอยู่นะครับตอนนี้เปิดกำลังเตรียมหอกเตรียมครัวอยู่เปิดจะเปิดประมาณ5 โมงปุ่นนะครับ <laughs> นี่เป็นสินค้าฝีมือของโอท็อปของกลุ่มแม่บ้านก็ครับ ครับของกลุ่มแม่บ้านนี่เนาะ
อันนี้ลูกบ้านที่นี่ของหมู่หนึ่งเจ้า
อ๋อ อ๋อกระดาษสาอ๋อทำมาจากกระดาษสานะครับ
เป็นกระดาษสา อยู่ซอย12เจ้าท่านติดต่อได้เลย
อ๋อ <laughs>
อันนี้ซอย5เจ้า
ปาน พี่สายันของเขานะครับนะมันเครื่องเสียงมีพร้อมทุกอย่างนะครับนะแล้วก็เป็น
เจ้าของหมู่หนึ่งเจ้า
ครับอันนี้ป้ามันแบบผู้ช่วยพอดีเนาะ
เจ้า
หมู่หนึ่งแม่หลวงวายุมาได้สัมภาษณ์ได้ครับ
หนึ่งเนี่ยค่ะ
เนาะ
ช่วงเจ๊านี่ทำบุญผ้าป่าไปได้แล้วค่ะ
อ๋อ
ได้หลายหมื่นบาทเจ้า
ครับ โอ้ ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงเย็นก็จะมีงานรื่นเริงเนาะ
ครับ
เจ้า
นี่เป๋นผลิตภัณฑ์นะครับเนาะ ผลิตภัณฑ์ตี้เปิ้นกึ่งไม้นะครับเนาะ เปิ้นกึ่งไม้มาตี้ว่าผมเข้าปาไปผ่อในบริเวณห้องกึ่งไม้นะครับเนาะ ไม้พวกนี้แหละครับเนาะ เถิงไม้มันมีคุณค่านะครับ แต่ว่าไม้มันแห้งปั๊บ เปิ้นเอามากึ่งแป๋งหยังได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ อันนี้โรงกึ่ง วันนี้คงจะพักผ่อนนะครับ นี่เป๋นโรงกึ่งไม้ <laughs> เด้อครับผม โอ้ ไม้เนาะ ผ่อไม้ เอ๊ะ ผ่อยังมีคุณค่าเนี่ยเนาะ ทำออกมาแล้ว โอ้ สุดยอดเลยเนาะ ครับเนี่ย เนี่ยครับ โต๊ะจากเศษไม้นะครับ ไม้เป๋นไม้ฉำฉา หรือว่าไม้โกเนาะ ไม้ฉำฉา ไม้โกออกมา อันนี้เป๋นไม้ครับ แดงๆ นี่ ไม้ฉำฉาเหมือนกั๋นแหละ โอ้ งามเนาะ จะอยู่เมินนะครับนี่ ถ้าว่าถ้าเฮามาใจ๊นี่ มันจะอยู่เมินก่อนี่
เมิน
เมินแหละ ถ้าเอาไปในฮ่มนะมันก็
ครับ
ถ้าตากแดด ถ้าลงสแลกอย่างตากแดดได้มันก็
ครับ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ นี่ครับ เป๋นศาลาด้วยนะครับ นี่นะ เพราะเราเปิ้นทำนะครับ เป๋นไม้ อันนี้ลงสีแล้วเนาะ
นี่ลงรอบเดียวอยู่ครับ เดี๋ยวขัดสีอยู่
อ๋อ ขัดสีอยู่นะครับ
แต่งหน้าแต่งหยังมัน
ครับ เพราะตัวนี้ยังบ่ได้ลง มันออกสีเนี่ยครับ เป๋นออกไม้ฉำฉาเนาะครับเนาะ ไม้ฉำฉา
แยกกั๋น
ก๋ายไปก๋ายมาตึงวันบ่หันเนาะ <laughs> แต่เศษไม้เศษอี้บ่ได้นะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ทำคุณค่านะครับ เนาะ หื้อกับชุมชน หื้อกับหมู่บ้านบ้านขัวแคร่ เป๋นสินค้าโอท็อปเนาะ ทำเป๋นศูนย์โอท็อปของบ้านขัวแคร่มานะครับเนาะ ก็ฝากกั๋นตวยนะครับ มาแอ่วกั๋นได้นะครับ บ่ใก้บ่ไก๋นะครับเนาะ อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านดู่นะครับเนาะ แถวๆ หน้าวัดขัวแคร่นะครับ วัดขัวแคร่ จะชมบรรยากาศรอบๆ กั๋นไปก่อนนะครับ ในบริเวณนี่นะครับเนาะ เป๋นศูนย์สินค้าโอท็อปนะ <laughs> โอ้ ห้องน้ำเปิ้นสร้างงามนะครับ ห้องน้ำนี่ โอ้ อยู่กับอันนาช่างศิลปินบ้านขัวแคร่นะครับเนาะ ขัวศิลปะนี่เปิ้นมาทำหื้อหมดนะครับเนาะ ทำหื้อหมดเลย อันนี้เป๋นศูนย์สาธารณสุขมูลฐานนะครับเนาะ นี่เปิ้นทำได้เยอะนะครับ เปิ้นทำมากั๋นนักนะครับเนาะ พอ แต่เปิ้นนี่จะมีงานนะครับ ประมาณ 5 โมงนะครับเนาะ 5 โมง ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดเจียงฮาย เปิ้นมาเปิดนี่นะครับเนาะ ขอชมบรรยากาศไปรอบๆ บริเวณรอบๆ ข้าง เปิ้นงานนี่คงจะเยอะนะครับเนาะ ชอบกดไลก์กดติดตามเข้ามาในช่องของดีเจคำแลน เบิดถ้าผมได้มาแหมกำนึ่งนะครับเนาะ ผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับเนาะ ม่วนงันสันเล้ากั๋นตี้บริเวณนะครับเนาะ มาจุตี้ทางเลือกเยอะนะครับเนาะ มีทางเลือกเยอะ ของกิ๋นเปิ้นเลอะนะ สุขก๋ายสุขใจ๋ ต้นไม้ร่มเย็นมองเห็นน้ำใสนะครับ เกาะทองต้องไปแอ่วทุกวันเสาร์นะครับ เปิ้นเดี๋ยวน่าจะคงจัดงานทุกวันเสาร์ <laughs> ก็เปิ้นฮ้องมาแอ่วจูตี้นะครับ บ้านขัวแคร่หมู่ 1 นะครับ สถานที่ร่มเย็นที่สุดนะครับ ต้องปามาแอ่วกั๋นก่อนนะครับเนาะ เพราะเปิ้นมีสถานที่นั่งเหมาะงาม สวยงามนะครับ นั่งชมทิวทัศน์นะครับ กับริมน้ำ โอ้ ถ้าเป๋นหน้าหนาวนี่เหมาะขนาดนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง หน้าหนาวนี่อดเอาเนาะ แต่บรรยากาศจะเหมาะนะครับชมบรรยากาศกันไปก่อน มีจุงจ้าให้นั่งด้วย <laughs> มีชิงช้าให้นั่งนะ แต่ถ้าตอนกลางคืนปุ๊บผมจะมาเก็บภาพตอนกลางคืนนำสักกำก่อนนะครับ ในช่วงวันนี้นะครับช่วงวันนี้นะเรามาแอลสักกำกันก่อนนะครับ ดูบรรยากาศกันไปรอบๆเนาะ ไอ้สะพานตะกี้ที่ผมเดินมาตะกี้นะครับนี่ ครับ <laughs> ครับชมบรรยากาศกันไปยาวๆนะครับเนาะ <laughs> โอ้เดินไปเดินมามาปะใส่นะครับเนาะ <laughs> เดินไปเดินมาปะใส่อันไม่เลี้ยงอ้อละ <laughs> สวัสดีเจ้าวันนี้อันบ่ป้ากันเมินเนาะโอ้เนี่ยครับพี่ครับ
ค่ะ เจ้า พอดีไปงานกฐินวัดป่าดอนพระบาทมาเจ้า
โอ้นี่กับ FC ดีเจคำแลนมาเจอกันนี่นะครับเนาะ
เลยมาแวะถ่ายรูปเจ้า
สังเกตได้ก็ครับมาเดี๋ยวนี้วางไม้แล้วครับบอกกำไม้ละ <laughs>
วางไม้ไปกำอย่างนี้
ฮะ กำเสียมพุทธิกรุงนะช่องนั้นนี่เนาะ <laughs> นะครับชมบรรยากาศกันไปรอบๆนะครับ เดี๋ยวสักกำนะครับเดี๋ยวเขาอย่าอันมดนะครับเนาะเดี๋ยวอย่าพักไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปป้ากันสักกำปืดมาแรงนะครับเนาะถ้าขาบเก็บนี่ของในช่องของดีเจคำนั้นก็ฝากกันก็ไลค์ก็ติดตามกันไปด้วยนะครับ แอลนะครับเนาะจะมาแอลบรรยากาศทุกวันอย่างโมโหนะครับน่าต้องไปแอลทุกวันเสาร์ก็นะครับเนาะนี่น่าจะเป็นทุกวันเสาร์ก็มาจูตีนะครับเนาะเกี่ยวกับงานวันนี้ ครับเบิร์ดป้ากับดีเจคำแลนนะครับอาจจะมี EP 2นะครับเนาะ EP 1นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวสัก บึดบ่แน่นะครับเนาะถ้าว่าถ้าบ่ติดภารกิจอย่าง จะมาถ่ายทำให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับเนาะ ป้ากันนะครับเนาะครับในช่องของดีเจคำแลนชอบกดไลค์กดติดตามเข้ามาครับ สวัสดีครับ